พระมาจโรกาธิปติ สหัมปติกัตอัญชลีอันทิวรัง อายาจทาสันติทาสัตตปรชักขจาติกา เทเสตุธัมมังอนุกัมปิมังปะชัง
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะกุศลธรรมา อกุศลธรรมาอัพยากตาธรรมากตเม กุศลายสมิงสมัยเยกามาวจลังกุศลังจิตตังอุปานังโหติโสมนัสสะสหคตังญาณสัมปยุตตังรูปาลัมมนัง สัทธารัมมนังวาคันธารัมมนังวาลสารัมมนังวาโพธา รัมมนังวาธัมมารัมมนังวายังยังวาปนราภตัสสมิงสมัยเยภา โหติอวิเคโป โหติเยวาปนตัสสมิงสมัยเยอัญเยปิอาธิปติจะสมุปปัน อรูปิโนธัมมาอิเมธัมมากุศลา ปัญจขันธารูปขัน เวทนาขันโทสัญญาขันโทสังขาราขันโทวิญญาณ ขันโทตัทถกตมวล ปะขันโทยังกินจิรูปังอติตานาคตปัจจุบัน อาชาตังวาพหิทาวาโอ ลาลิกังวาสุขุมังวาเทียนัง ปณิตังวายังทุเรวาสันติเกวาตเทกาชังอภิสัญญูหิตวา อภิสังขิปิตวาอายังวุจติรูปขันโท สังกโหอสัง สังคหิเตนะอสังคหิตังอสังคหิเตนะสังคหิตังสังคหิเตนะสัง อสังคหิเตนะอสังคหิตังสัมปโยโควิปโยโคสัมปยุต นะวิปยุตังวิปยุเตนะสัมปยุตังอสังคหิตังชปัญญาติโย ทปัญญาติอายตนะปัญญาติธาตุปัญญาติสัจจปัญญาติอินทรียปัญญาติสุขลปัญญาติกิตาวตาปุคลานังปุคลปัญญาติสมยวิมุต อสมยวิมุตโตกุปธรรมโมอกุปธรรมโมปริหานธรรมโมอปริหานธรรม เจตนาภาโพอนุรักขณาภาโพปุถุชโนโคตลภู ปรโตอภโยปรโตภาภาคมโนอภาภาคมโนนิยโตอนิยโตปฏิปันนโตภเรติโต อะระหะอะระหะตายปฏิปันโน ปุคโล อุปลาภติสัจจิกาถปรมัตเถนาติอามันตายโยสัจจิกาโทปรมัตโทตโตโสปุ อุปราภติสัจจิกาถปรมาเถนาตินะเหวังวัตตาเพ อาชานาหินิ หันจิปุคโลอุปราภติสัจจิกาถปรมาเทนะเตนวัตเรวัตตเพโยสัจจิกา ปรมาโทตโตโสปุคโลอุปลาภติสัจจิกาถปรมาเทนาติมิชา เกจิกุศลธรรมาสัพเพเตกุศลมูลาเยวาปนกุศลมูลาสัพเพเตธัมมากุศลเยเกจิกุศล ธรรมาสัพเพเตกุศลมูเรนะเอกมูล เยวาปนกุศลมูเรนะเอกมูล สัพเพเตธัมมากุศล เหตุปัจจโย รัมมณปัจจโยอธิปติปัจจโยอนันตรปัจจโยสมนันตรปัจจโยสหชาตปัจจโย อัญญมัญญปัจจโย นิสยปัจจโย อุปนิสยปัจจโยปุเรชาตปัจจโยปัจฉาชาตปัจจโยอาเสวนปัจจโยกัมมปัจจโยวิปากปัจจโย อาหารปัจจโยอินทรียปัจจโย ฌานปัจจโยมัคคปัจจโยสัมปยุตตปัจจโย วิปยุตตปัจจโย อาทิปัจจโยนาทิปัจจโย วิคตปัจจโยอวิคตปัจจโย อนิจจวัตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาชิตวานิรุ Nirujjhanti tesaṃ vūpasamo sukho. Aniccā vata saṅkhārā uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti tesaṃ vūpasamo sukho. Aniccā vata saṅkhārā uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti tesaṃ vūpasamo sukho.